สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ มาติดตามภารกิจกองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยจำนวน 6 นาย รถยนต์บรรทุกขนาดเล็ก 1 คัน รถยนต์บรรทุกขนาดกลาง 1 คัน ร่วมกับหัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และกองร้อยทหารพรานที่ 4912 มอบถุงยังชีพจำนวน 150 ชุด และน้ำดื่มจำนวน 150 แพ็ค ของกองบัญชาการกองทัพไทย มอบให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่ตำบลเชิงคีรี อำเภอศรีสาคร จำนวน 150 ครัวเรือน ปัจจุบันสถานการณ์น้ำในพื้นที่ดังกล่าวเข้าสู่สภาวะปกติ ณ หมู่ 4 บ้านดาหง ตำบลเชิงคีรี อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส และนี่คือภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จบข่าว สุปริยา สุวรรณชื่น อ่าน